ถ้าจะบอกว่ามันรูดทีเดียวหมดเลยนะ มันอะไรไม่มันไม่เปลี่ยนเรียกรีบรีบ
ไม่ ปวด ปวดคอ
เธออย่าเพิ่ง เธออย่าไปเพิ่งคิดถึงตอนที่เรารูดตอนนั้นตอนนี้เราต้องรูดว่าไหร่แล้วมันไม่เกี่ยว
ตะแลงแตงตะแลงตะแลงตังแลง
ตอนนี้ เราเราไม่อยู่ คือเดี๋ยววันนั้นน่ะเราค่อยมา วิเคราะห์ในไลน์ดีไหมตอนนี้เราไม่ได้เห็น
ก็ กิน
อะไรเราก็ไม่รู้ยอด เธออย่าเพิ่งพูดถึงตอนเย็นได้ไหมขอเป็นตอนเย็นได้ไหม จ่ายแต่ว่ามันไม่ได้จ่ายอันอื่นด้วยใช่ไหมล่ะเธอจ่ายเฉพาะอันที่เห็นจำได้หรือเปล่าที่เปลี่ยนอันเนี้ยปกติเธอฉันสั่งนะมัดจำไปก่อน
คุณเซ
ไม่แต่เธอต้องจ่ายว่าไหร่ไม่มาไม่จ่ายมัดจำไป
สวัสดี
ก็เดี๋ยวก็ก็เดี๋ยวค่อยคุยได้ไหมก็เหลือที่เหลือเนี่ยตอนเย็นอ่ะที่มาคุย
เดี๋ยว Thank you โอ้ยสีชมพูเหรอ ทุกคนเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเราจะลงแล้วนะ เพราะว่าวันนี้ขอลงเร็วนิดนึงเดี๋ยวต้องไป ทำเงินเดือนก่อน Beautiful พี่พัท อ้าว ดีเมื่อกี้
ก็เดี๋ยวค่อยคุยไหมล่ะเธอก็
ติดสายอยู่มั้ง
อย่าเพิ่งคิดได้ไหมตอนนี้เราปวดหัวเรา ยังไม่อยากคิดอะไรคือเธอจ่ายอันที่เธอ ต้องจ่ายอันนี้ไปก่อนแล้วค่อยเอาตัวเลขมา
อ้อ no เป็นอ๋อ
ตอนนั้นมันเป็นแบบที่เธอเป็นที่เธอว่าเธอ
ติดสายอยู่
เธอกับเธอทำแค่สอง
แป๊บ
เธอ เธอก็เธอก็ใช้ที่เธอจ่ายมาให้เธอโดยเขาบอกว่าทำอะไร
วันนี้ลงเร็วใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไง
อืม
เออก็บอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นค่อยคุย
กระชา ไอ้วุ้นมันจัดตีกระดิ่ง กินเรียบร้อยแล้ว
อืม ใช่บัตรที่ไหนไม่ได้
คุณเส้นพี่บัตรขึ้นแล้ว จูทรี ตอนนี้ลองไม่ได้ค่ะ สถานที่ไม่อำนวย มันนั่งอยู่ก็เลยทำอะไรไม่ได้ โอเค เดินสุดท้าย คุณบาส บี เอ เอส สวัสดี
มันไม่แตกดิ
อืม มันบ่แต่ มันบ่แต่ ทุกคนไม่มีใครจองเอาหรอเดี๋ยวจะลงแล้วนะ
อืมไม่จบก็ไม่ต้องเปลี่ยนเสียดาย
บอกดี คุณบ๊อบบี้สวัสดี บ๊อบบี้
เนาะ เอาติดตามติดตามติดตาม
ไม่ได้งานฉันเยอะ เที่ยงคืน โอ้ย หา หนูจะลง สิบนาทีนานไป จะลงแล้ว
อืม อืมอืม
สิบนาทีกะเสร็จแล้ว เอาดีๆดิ เธอดูนะสถานที่มันไม่ค่อยโอเค อืม เลย เราไม่มีที่วางเราไม่มีที่วางเข้าใจปะ
อืม
วันอื่นละกันปัจจุ วันอื่นค่อยดูได้ปะ ปกติวันอื่นก็มาดูฟรีปะแหม วันนี้ส่งก่อนก็ได้ดูวันหลังก็ได้ปะ เออ ใช่ปะนัตตี้ ดูวันหลังก็ได้ปะ อุ้ย
ปวดหัวแรงขึ้น
ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง ปกติ ดูทาง เราตีตังตี ตีตี จริงๆ คือวางข้างล่างคือไม่ได้ถูก แปลกมาก แปลกจริงจัง ใช่มันไม่มีที่มันไม่มีที่มันก็ต้องตามสภาพ โอ้ ย วางข้างล่าง ส่งกี่เม็ดคะ จะลงแล้วนะคะ
มันแปลกไหมล่ะมันไม่แปลกใช่ไหม
จริง ทุกคนจะไปแล้วนะเที่ยงครึ่งแล้ว เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เจอกันใหม่
คนที่
สมโม สมโม เรโมโร เรโมโรสวัสดี
ไม่ได้ผ่านมา
ห้าสี่ ห้าสี่ห้าแปดสวัสดีทุกคนไปแล้วนะ ไม่มีใครส่ง ถ้าไม่มีใครส่งขออนุญาตลงก่อนนะทุกคน วันนี้ขออนุญาตลงเร็วนิดนึง มีกำลังขึ้นเลยแต่
ถือเครื่อง
เจก็ต้องลง โอเค
ที่มันยังอยู่
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนไม่ได้สีเหลืองเลย ถ้าเกิดวางข้างล่างได้นะคงได้สีเหลืองไปแหละ
เรื่องเราเหรอวันนี้